อาบแดดปะ อืมมะเขือยาว ลวกแล้วหัน
เพราะเหมือนยายนวล
ๆ
ก็ติดดอกไม้บานเพอเลยวะ
มาลดโลกร้อนเนาะ
แต่ว่าพวกเบิ่งข่อยข่อยคือแต่งตัวขึ้นแม่ป่า
อือก็แม่ป้าเนาะ
สวัสดีค่ะพอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้เมนูแซ่บจ๋ามาพามากินป่นปลานิลโตเป็นโลเลยเด้อค่ะ
บน บนปะนิน
ตัวใหญ่ๆหวานๆเลยค่ะลวกผักผักสดผักหยังมีเบิดพี่น้องค่ะมาค่ะ
มีเบอร์สุภาพจ้ะพี่น้องค่ะยกสวนมาเลยมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนะน้องแพนน้องแม่นวลจ้ะลวกบะเขือเง่ากับมีจ้ะ
แซ่บ
บักมะเขือพวงแล้วก็สะระแหน่แล้วก็
ลุย
คาอ่อนพี่น้องค่ะบะเขือเปราะ ผักหลายๆจ้ะมันจังแซ่บ
อืม
เป็นได้แพท
หวาน หวานเหรอ
อืม
แซ่บ
มะเขือยาว
กำลังน่ารัก
อืม ลวกแล้วหันๆตัวนั้นน้องพัก เขือเปราะ
เพราะเหมือนยายนวล
หึ
ก็ติดดอกไม้บานเพอเลยวะ
มาลดโลกร้อนเนาะ
เจ้าแต่ว่าพวกเบิ่งข่อยข่อยคือแต่งตัวขึ้นแม่ป่า
อือก็แม่ป้าเนาะ
เดี๋ยวเฮ้ยแต่งเกินหนักเกินตาข่อยเถอะ
บ่แม่นถามพี่น้องเบิ่ง
เขาเจ้าข้างว่าข่อยเฒ่าก็เจ้าอยู่
แม่นวลงามงามบ่ค่ะพี่น้องค่ะปักดอกไม้ยังสีน่ารักบ่จ๊ะ เดี๋ยวพี่น้องจะคอมเมนต์บอก ว่าเป็นจังได๋คอมเมนต์หลายแถมแม่นวล
คุณข้างว่า ลูกคือเฒ่าก็แม่อยู่
อืม ต้องยอมรับความเป็นจริง
บ่จังเลยดอก
ต้องยอมรับความจริงเนี่ยน้องแพท โอ้ยน้องกันให้ผู้เฒ่าได้เกิดน้ำแน่น้องแพท
โดยเฉพาะหนาฮ้อนแล้วบ่ไหวเด้อพี่น้องค่ะ
ก็สิงามแต่ผู้เดียวมันก็ผู้เฒ่าก็บ่ได้เกิดแล้วเนาะพี่น้องค่ะ คลิปได้ก็สิฟาดเอาอยู่ผู้เดียวอยู่บับบับอยู่บ่ได้เนาะพี่น้อง
สิเป็นลม ฮ้อนโพด มาเด้อพี่น้องค่ะเต็มถาดยักษ์เลย อืม แท่งปาก
ปักดอกไม้ยังสิคือเป็นนางจึงเขาอยู่ชายหาดนี่นะน้องแพท เย็น
ตอนนี้อาบแดดไปก่อน
ลดโลกร้อน
ชายหาดบ่ให้ฮ้อน อาบแดดไปก่อนช่วงนี้
อาบแดดปะ ผักกระแซ่บ
มะเขือ
ผักได้มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำน้ำแผ่นน้ำมันนวลจ้ะ
มะเขือพวง
ทางเหนือทางหยังเขาเจ้าอันเพิ่นเอิ้นน้ำพริกเนาะน้องแผ่นเนาะทางบ้านเฮาเอิ้นป่นป่นปลาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ อืม ทานได้ทุกภาคจ้ะวัตตะแซ่บวัตตะอยากวัตตะมัก ผุนเนื้อหลายหลายจ้ะป่นปลานิล แซ่บจ้ะ ครั้งที่สองจ้ะที่เขาป่นปลานิลเนาะน้องแผ่นเนาะบ่เคยเนาะ พากันป่น
พ่อเห็นแล้วติดใจ
อืมป่นตะปะคอป่นตะปะเข็งปลาหมอ ปลาช่อนเป็นสิแม่จ้ะ
เพื่อแบบว่าป่นไปนี่มันบ่ข้าว
อืม บ่ข้าวอีหลีมันถ้าข้าวเดียวหมด <coughs> เนื้อมันหลาย ติดใจแล้วบัด
แม่แกก็ติดใจ
อืมพี่น้องเอ้ยบักเขือ บักเขือพ่วง คือโพดแต่น้องแพท
งาม
อืม งามผัก อืม
อีสานเรียกบักแข้ง
อืม
บักแข้งขม
บ่ขม บ่เป็นมะเขือขมเอง
ขม
นะพี่น้องคะ เอาเหรอน้องแพทมาแข่งขมมาแข่งขมมันน้อยหน่อยๆที่แม่นวลกินอันนี้มะมะเขือพวง
มะเขือพวงกับภาษาไทย
บ้านเฮาเอิ้นมะแข้ง
มีขมพร้อม
อืม เอาเลยบัด อันนี้บักแข้งบ่ขมเนาะพี่น้องคะอันบักแข้งขมที่แม่กินน้อยหน่อยๆไหมลูกจำได้บ่
จำได้อยู่
อืมเจ้าจะว่าบักแข้งขมโอ้ย
แต่แค่ก็ว่ามันขม ข่อยว่ามันขม
โอ้ย
ข่อยก็เลยเอิ้นบักแข้งขม
เด้อมันสิขมได้จังไดเนาะ บักแข้งอันนี้แหม เขาเจ้าใส่อัน น้ำพริกกะปิน่ะแม่แพท
เออนั่นล่ะ
อืม อืม จับเป็นหัว อืม จับ ก็หลบผักหลายเนาะมะ กินเดี๋ยวสาใจ มีตัวอยู่หลังบ้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ผัก ยายปลูกไว้ หดเสาหดแรงแค่นั้นแหละจ้ะบ่ได้บ่ได้อั่น ฉีดยาเด้อจ้ะ กินยังไงก็ปลอดภัย ยาบ่ได้ฉีด
มะระน้อย
คุยกับป่น อืม จับ หอมหอมนัวนัว ป่ะ อืม จะยังกินแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อจ้ะ แซ่บๆน้ำแผ่นน้ำนวลคือเก่า
ช่วงนี้ก็อาหารอีสานคือเก่า
อาหารบ้านเราจ้า แซ่บตลอด มาเด้อค่ะ
มาอื้อหน่อย
อือหือ อืม เต็มปากเต็มคำ เครือขึ้นเครือเปาะ สองเครือผลต้น
มีลูกเขือ
อืม อืมกรอบ สะระแหน่จ้ะ หอมหอยหอย ยอดฟักทอง คุณนายแพทย์บ่ลองอีกแล้วมันปะ
อืม มันอ่อนเนาะบ่หลอกเนี่ย
ลอกออกอย่างนี้สิค่ะ มันถึงไม่ไม่เหนียว เวลาเรากิน อืม อืม กลับมาละจับพี่น้องค่ะ อืม
ขมอำลำ
หอมกระเทียม หอมหัวหอมแดง หอมพริกขั่วจ้ะพี่น้องค่ะ พริกขั่วจะกินกินยาอันขั่วแล้วก็ ใส่พริกป่นน้ำหนักน้องแผ่นเนาะละลายพริกหอมโอ้ แซ่บหวานผัก
ได้กินป่นปลานิลแล้วก็บ่ได้ไปกลับไปกินป่นปลาทูเลยพี่น้องค่ะ
มันก็สิแซ่บกว่าปลาทูอยู่ พี่น้องคะ ยอดมะระขี้นก มันมีหนวดมันเอาหนวดมันออกแล้วมันกรอบปาก <laughs> ยัดลงไปไหนอ่ะหนวดยังมันกรอบปากเห็นพอหลอพอหลอ <laughs> หนวดยอดอันมะระขี้นกพี่น้องค่ะ แม่คือแซ่บไปเนี่ย
บ่
อืม
ปอนบ่
อืม อืม
อืม
หวาน อืม บนปลาถาดบางใหญ่ด้วยน้องแพท
ปลาโลกกวนอ่ะ
เจ้าอืม แซ่บไปเลย
เอาละค่ะพี่น้องคะมันก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินโมมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ